โอ้ยปี 2010 เบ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 มาก นี่บอกเลยว่าหน้าแบบมาพร้อมกระจังหน้าแบบพร้อมโครเมียม
แหม
แล้วก็มีรังผึ้งด้วยนะไม่รู้ว่าผึ้งจะออกมาด้วยไหมไม่น่าจะมี
<laughs> เรามีไฟตัดหมอกให้คันนี้
ไม่เป็นไร แต่ว่าหน้าสวยอ่ะนี่มาดู
ลงแม็กเหมือนกัน
ของหนู นี่เขาให้มาด้วยเป็น
<laughs>
CE 28นะจ๊ะ
คันนี้
ของเจ๊เท่าไหร่
269,000 จ้า <laughs> ไงล่ะ
อะไรนะ 200,000
269,000 อ่ะ
เอออันนี้ยอมว่ะ ถ้าท่านอยากจะได้รถมือสอง Honda City อย่าเพิ่งไปออก นอกจากจะดูคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอย่างเช่นเคยกับพวกเราทีมงานมั่วหน้าด่างกับผมทอฟฟี่พระมานกั้ง
ค่ะแล้วก็หนูอังเด็กซีดค่ะ
วันนี้นะครับผมเราอยู่กับสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี
ใช่เช่นเคยนะคะ
นะครับเช่นเคยวันนี้พามาดู
อ่ะฮะ
รถ Honda City อย่างที่บอกไป
ใช่ นะคะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อเด็ดขาด
ใช่
ถ้ายังไม่ดูเรา
อ่ะฮะ
รีวิว
ใช่
ว่า2ยุค2พศนี้
อ่ะฮะ
มีข้อดีแตกต่างกันยังไง
สองคันนี้ต่างกันยังไง นะคะ
เจ๊อังเอาเป็นพศนี้ไป
มา ค่ะ
เป็นรุ่นเก่าไป
จ้ะ
เดี๋ยวผมเอาเป็นรุ่นนี้มา 2017 รุ่นใหม่แล้วมาเทียบให้เขาดูเลยว่าเรา
ได้เลย
มีข้อดีกันต่างกันยังไง
อ่ะ
รุ่นนี้นะครับของผมก่อนเลยนะเป็น Honda City 1.5S ปี 2017 นั่นเอง
อันนี้ก็ 1.5S เหมือนกันแต่เป็นปี 2010
โอ้ยปี 2010 เบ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 มาก นี่บอกเลยว่านะคือตัวใหม่อะนะตัวใหม่เขาก็แบบ
แหม
หน้าแบบมาพร้อมกระจังหน้าแบบพร้อมโครเมียมแล้วก็มีรังผึ้งด้วยนะไม่รู้ว่าผึ้งจะออกมาด้วยไหมไม่น่าจะมีนะแล้วก็มีแบบมีเว้ามีเหลี่ยมอะไรสวยงามอะ
คันนี้ก็เหมือนกัน
ยังไง
กระจังหน้าก็สวยนะสีเขาเรียกสีอะไรอ่ะ
<laughs> สีอะไร
สีเทาๆเมทัลลิกหน่อย ประมาณนี้นะคะ
ใช่เปล่า
ประมาณนี้ <laughs> นะคะนี่ข้างหน้าเราก็จะแบบนี้เลยไฟหน้าแต่ว่าไฟหน้านี้ก็เป็น multi-reflector
Multi-reflector
จ้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะแต่เรามีครอบโครเมียมมาให้
โอ้โห โอ้โห เขาโพเมียม
ใช่
แต่นี่ เขาเป็นแบบทรงใหม่อ่ะนะทรงใหม่แล้วเขามีไฟอะไรนะเขาเรียก
อ่ะฮะ
ไฟเป็นเขาเรียก daytime ใช่ปะ
อ่ะฮะ
daytime running มาให้ด้วยนะ
คันนี้เหรอ
เนี่ยแล้วก็เป็น
อ่ะฮะ
หลอดก็เป็นฮาโลเจน multi-reflector อ่ะ
คันนี้ มีไฟ
แต่
daylight คันนี้ไม่มีแต่ว่านี่เรามีไฟตัดหมอกให้
คันนี้ไม่มี
<laughs> เรามีไฟตัดหมอกให้คันนี้
ไม่เป็นไรแต่ว่าหน้าสวยอ่ะหน้าสวยกว่าละอ่ะทีนี้มาดูล้อนี่มาดูล้อเป็นไงล้อ
จ้ะ
ล้อเป็นไงแม็กเป็นแม็กเหรอหรือไง
นี่ แม็กเหมือนกัน
นี่มาดูของหนู
ลงแม็กเหมือนกัน
นี่เขาให้มาด้วยเป็น
<laughs>
CE 28นะจ๊ะใส่แม็กเป็นแม็กใหม่ล้อใหม่มาด้วยยางใหม่ด้วย เป็นไฟสโตนด้วยของแท้นะคะอันนี้เป็นไง
นี่ คันนี้ก็แม็กเหมือนกันแม็กศูนย์ด้วย
แม็กศูนย์ 0 บาทอะนะ
<laughs> แม็กศูนย์แม็กโรงงาน <laughs> ศูนย์
แม็กจากศูนย์
honda นะคะคันนี้
อ๋อ เอามาดูอะไรอีกดูอะไรอีกเทียบอะไรอีกเทียบอะไรอีก
นะ มา กระจก
กระจกเหมือนกันนะ
อ่ะฮะ กระจกรูปทรงจะไม่เหมือนกัน
ยังไง
แต่ประมาณนี้ เรียบเรียบหน่อย
อ๋ออันนั้นคือเรียบ
ดำตัดขาวหน่อยอะฮะ
อ๋อแต่อันนี้เขาจะมีขีด
ใช่
นี่ตรงกลางผมจะเป็นขีดนะครับเนี่ยรุ่นปี 2017 นี้เป็นขีดอยู่ตรงกลาง
ใช่ นะคะ
นะครับเป็นร่องเพื่อให้แบบต้านลมได้ดีไง
รูลมรูลม
ลู่ลมนี่
ฮะฮะ
ไม่ใช่แค่กระจก
อ่ะฮะ
นี่ ดูข้างๆเขาเนี่ย
จ้า
ข้างๆรถเนี่ย เขาทำมาว่าให้แบบให้ลู่ลมได้ดีนะ
อ่ะฮะ น่า
การทรงตัวการขับขี่แบบว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับมีไหมคันนั้นมีไหมเป็นไง
จ้า คันนี้นี่ยังลู่ตรงนี้อยู่ยังไม่ลู่ข้างล่าง <laughs> นะคะแล้วก็เสาอากาศ
ไฟเลี้ยวนะ
อันนี้จะอยู่ข้างหน้า
ไฟเลี้ยวก็อยู่แก้มเหมือนกันอะนะ
จ้ะ
แต่ตรงนี้มีข้อโครเมียมว่ะ
เขาครอบมาให้แล้ว
ข้อโครเมียม อันนี้ก็เป็น
อันนี้เสาอากาศจะอยู่ด้านหน้า
อ๋อนี่จะยาวไปไหนจะไปแหย่ไข่มดแดงหรือไงครับ
อ้าวเผื่อไปว่าสอยผลไม้ได้
นะ แต่ผมมีข้างหลังไงนี่ผมเป็นข้างหลังเสียงหลัง
<laughs> นะ
แต่ว่าข้างประตูพวกประตูอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่มีกันสาดให้
จ้ะ ตัวนี้มีคิ้ว ตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วย
อันนี้ไม่มีคิ้วแต่ผมมีเนี่ยผมคนรีวิวมีเนี่ย
<laughs> มาดูเร็วๆมาดูข้างหลังก่อน
ดูข้างหลังเหรออ๋อมาดูข้างหลัง
มา
โอ้ย
ไฟท้าย
<laughs> อันนั้นยังแบบเบเบมากอันนี้คือแบบมีทรงมีเหลี่ยมอะครับเนี่ย คือแบบเหลี่ยมสวยงามอะ คือไอ เขาเรียกอะไรนะร่องอะร่องกลางลึกมาถึงนี่เลยนะ
อ่ะฮะ
ลึกถึงตะตุ่มอะ
<laughs> พี่ตะตุ่ม <laughs> อันนี้
อันนั้นมีไหมน่ะ
แต่อันนี้เขาจะครอบโครเมียมมาให้นะ ไฟก็ประมาณนี้ข้างหลัง
อ๋อ เฮ้ยผมชอบท่อว่ะ
แต่คันนี้
ไง
แต่งท่อใช่ไหม
เขาแต่งมาให้แล้วเหรอ
แต่งท่อ
เฮ้ยคันนี้เดิมๆ
แล้วที่สำคัญคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่มี
<laughs> อันนี้มีไอเซ็นเซอร์
อันนี้ไม่มีว่ะ
ไปดูข้างในดูข้างใน
ไปดูข้างในเหรอ
ดูข้างในกันบ้าง
เอาไปดูข้างในโชว์ข้างใน
จ้า คันนี้เกียร์ธรรมดา คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ
อ๋อเอาเดี๋ยว
มาดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งนี้ก่อน
ดูของเจ๊ก่อนดีกว่า
ดูฝั่งนี้ก่อนจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะก็เครื่องเล่นก็ตามที่เห็นเลยนะคะก็จะประมาณนั้น
มา เป็นไง ครับ
นะคะพวงมาลัย power
power
จ้าธรรมดาเลย นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสี เบจครีมครีมหน่อย
อ่ะ
จ้ะ
อันนี้เบาะนี้ถ้าเบาะเดียวถ้าเบาะข้างถ้าเบาะคนขับเขาเรียกเบาะ
คันนี้ นะคะ อ่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาเรียกเบาะเบาะ
<laughs> โอ้ยจำนี่กระเรียนเนาะ <laughs> อ้าว
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้า นะคะ ปรับไฟฟ้าไหม
อ๋อไฟฟ้า ไปไม่พับไฟฟ้าแต่ว่า
ปรับไฟฟ้า
แต่ปรับขึ้นลงไฟฟ้ากระจกอันนี้เป็นไฟฟ้าอยู่
<laughs> ใช่
โอ้ยสวยงามว่ะ
นะคะ
เฮ้ยครับภายในเป็นสีเบจนะเฟียเบอรี่
ด้านข้างคันนี้เขาก็จะนี่
บุหนัง
บุหนัง
ตรง
มาให้นะคะ
ที่พักแขน
ตรงนี้ก็สีดำ
นะ
ใช่ก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะคะ ไปดูคันนู้น
เกียร์กระปุก เกียร์กระปุกมานี่
เอารถ เริ่มต้นไงเริ่มต้น
มาดู รถเขาคันนี้ นี่พาไปดูเจ๊ไปดูข้างนู้นดิไปดูให้เห็นกับตา
ไหน
นี่
มา
คือบอกเลยว่ากระปุกเหรอเบมากเบมาก นี่
อ่ะฮะ
ของเขาน่ะออโต้แล้ว
มา
เกียร์ออโต้แล้วครับ
จ้า
นะแล้วมาแบบโทนแบบภายในก็คือเป็นสีดำครับสีดำล้วนก็คือโทนสปอร์ตเลย
อ่ะฮะ นะ
นะครับสำหรับปีนี้ 2017 ของเขานะฮะ ลำไอเครื่องเสียงก็เป็นพวกบลูทูธเลย USB AUX ได้ ระบบแอร์ก็เป็น manual ธรรมดานี่แหละ
อ่ะฮะ
แล้วก็เป็นพวงมาลัยก็เป็น power นะฮะแล้วก็ระบบ
power
airbag 2 airbag คู่นะครับ
อ่ะ
ภายในคือสวยงามนะแบบทรงสปอร์ตเลย
จ้า
นี่แล้วก็ระบบปรับไฟฟ้าก็แบบ
อ่ะฮะ
เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแต่ว่า
อ่ะ
พับไม่ยังไม่พับไฟฟ้ายังใช้มืออยู่นะ
ฮะ
ยังใช้มือพับอยู่
มีระบบอะไรนะ
ระบบ โหมดรักษาสิ่งแวดล้อมรักสิ่งและรักโลกรักโลกนะ
<laughs> อ่า
economic เริ่มเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วมีระบบกันลื่นด้วยนะเนี่ยนี่เห็นไหม
อ่ะฮะ
นี่รถเจมีเปล่า
ก็ยังไม่มีแหละ
ไม่มี
ก็ธรรมดาแหละตัวเก่า ปี 2010 กับ 17นะคะ
<laughs> ก็ประมาณนี้ อ้าวผมลืมบอกราคา เต็มบอกซะหน่อยราคาเต็มผมแค่โอ้โหราคาเต็มแค่ 429,000 บาทเองครับผม
400,000 เหรอ คันนี้
429,000 ของเจ๊เท่าไหร่
269,000 จ้า <laughs> ไงล่ะ
อะไรนะ
269,000 อ่ะ
อันนี้ยอมว่ะ
นะ
<laughs> ไอราคานี่ยอมจริง เอาสมมติเอาอย่างง่ายๆว่าเราพาไปรีวิวแล้ว
ธรรมดาแหละ ใช่พาไปดูละ
ถ้าเขาอยากได้ให้เขามาดูที่ไหน
ดูได้
บอกเขาหน่อย
นะคะที่สมชายรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ
สาขาชลบุรีเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มีเบอร์ติดต่ออะไรไหมฝากหน่อย
มีสินะคะเบอร์ 097-423-6556 นะคะกับเบอร์โชว์รูม
เบอร์เดียวเลย
ใช่
เบอร์เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาอรัญหรือว่าสาขาชลบุรี
ติดต่อมาเลย จ้ะ
เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 097-423-6556 นะครับดูคลิปนี้แล้วเอาไปตัดสินใจเอาเอง
อ่ะฮะ ใช่
ว่า Honda Civic 2 รุ่น 2 พศนี้ต่างกันยังไงนะครับ
ใช่ นะ ตัวเก่ากับตัว
เอ้ย Honda City ขอโทษไม่ใช่
ใหม่
Honda Civic คันตูดว่ะเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> พยาธิเยอะดิ
Honda City นะครับก็ฝากไว้ด้วยคลิปนี้เอาไว้เท่านี้
อ่ะ จ้ะ
นะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเอาแบบ คันไหนรุ่นไหนมา battle กัน
อ่ะฮะ
แล้วคอยติดตามด้วยกัน
ได้
กับในช่องทางการติดตามในช่อง YouTube ว่า
กับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะกับ YouTube
แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับกับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี
จ้า ค่ะหรือว่าจะเป็นทาง TikTok
TikTok ก็มีแล้วนะ
กับสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะเจอแน่นอนนะคะ
เข้าไปกดหัวใจให้ด้วย
อ่ะฮะ
เข้าไป เขาเรียกอะไรไปดูคลิปย้อนหลังอะไรต่างๆนะครับเอาไว้ทุกๆได้
ไปดูคลิปด้วย กดติดตามกันด้วย นะ
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน
ครับ
คลิปต่อไปเราพาไปดูรีวิวแบบ ลึกซึ้งไม่ใช่ลึกซึ้งดิ
<laughs> ลึกซึ้ง
เบื้องลึกเบื้องหลังของรถคันนั้นๆอะไรบ้าง
จ้ะ
คลิปนี้ไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ฝากไปด้วย สมชายคาร์เซ็นเตอร์นี่ 200,000
ไปละไปละไปละ
200,000 2010 200,000 2017 400,000
เลือกเอา